หอโหวตร้อยเอ็ดณเวลาจะ1 ทุ่มมา สวยงาม ทางนี้ก็ เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ครับ การลงออกจากลิฟต์ขาออกนะครับจะดูขั้นตอน ตอนนี้ ร้านขายของเจ้าหน้าที่ก็ไปหมด เพราะว่าตอนนี้ใกล้1 ทุ่มนะฮะเขาก็ให้ออกแล้ว ที่ผมสงสัยผมลืมแว่นอยู่บนนี้ว่าดูรีวิวครับสวยงามไหม สวยงามบอกพี่น้อง ดูนะครับนี่เป็นทางลง จากหอชมเมืองร้อยเอ็ดนะครับ ผมเห็นมันสูงสูงแล้วไม่รู้ว่าเสาทำขนาดไหน ก็กลัวอยู่ตรงนั้นอยู่เหมือนกัน อันนี้จุดบริการนักท่องเที่ยว ครับ อันนี้ทางออกเหรอครับ เมื่อกี้ผมเข้าซื้อตั๋วตรงไหนไม่รู้
เมื่อกี้ตรงนี้ค่ะซื้อตั๋ว
ผมลืมแว่น ลืมแว่นหรือเปล่าไม่รู้
ถ้าลืมไม่มีขายค่ะต้อง
ครับ
จะมีคนเอามาแจ้งตรงนี้แต่ยังไม่มีมาแจ้งนะคะ
ก็ขอให้ลืมไว้ที่รถแล้วกัน <laughs> อ๋อผมหลงทางออกทางเข้าครับ
ทางออกด้านนู้นค่ะ
เอ้าอันนี้ทางเข้า อันนี้สำหรับคนไม่เคยมาครับดู อันนี้ทางออกครับเมื่อกี้ทางเข้า อยู่จนหยดสุดท้ายเหมือนกันครับเขาให้ลง1 ทุ่มนะฮะตอนนี้ก็เกือบ1 ทุ่มเดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศด้านนอกนะครับว่าเป็นยังไง บึงพระลานชัยครับ ลงมาทางด้านล่างครับที่ใกล้ๆตรงหอโหวต ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะ นี่ครับ เมื่อสักครู่ผมอยู่โน่นนะเขามีชั้นที่สกายวอล์กนะฮะรู้แล้วคือตรงโน้นนะ แต่ผมไม่กล้าผมก็เลย ไม่กล้าเดินนะ ให้ชมบึงพระลานชัยใกล้ๆกับหอโหวตนะครับว่า เป็นสภาพแบบไหน ก็ ทัศนียภาพสวยงามสวยงามสวยงามครับ มองไม่เห็นอาราบิกแดงนะครับอยู่คงอยู่ใต้ฐานที่มอง ผมก็เลยไม่เห็น เขาก็ ออกกำลังกายเยอะเหมือนกัน เอา มีกล้องสองกล้องสามกล้องเขาคงมีรายการอะไรสักอย่าง นี่ก็เป็นลานกิจกรรมที่ บึงพระลานชัยครับ จังหวัดร้อยเอ็ดจัดให้ หอโหวด ตรงนี้เป็นลานแอโรบิกแดนนะครับ พอลงมาข้างล่าง คือบึงพระลานชัยนะครับ เมื่อก่อนนี้มี ชุมชนตั้งอยู่ก่อนที่จะ มีบึงพระลานชัยต่อมาเป็นที่รกร้าง ผู้ว่าราชการร้อยเอ็ดคนแรกมาพ.ศ. 2467 ระดมชาวบ้านขุด บึงนี้ขึ้นมา 50,000 คนนะครับ หน้าบึงพระลานชัยเขาก็คึกคักอยู่เหมือนกันครับ บนหอโหวดมองขึ้นสวยงามมากครับ <laughs> ผมก็เสียวๆขึ้นไปก็เสียวพอขึ้นไปก็กว้างอยู่นะครับ น่าจะเป็นรัชกาลที่ 4 หรือ 5 ไม่แน่ใจ ถ้าพูดผิดก็ขอโทษด้วยครับ ส่วนนี้เขาจะห้ามรถทุกชนิดครับ หมาแมว ให้คน เข้าอย่างเดียวแล้วห้ามเล่นสเก็ตบอร์ดด้วย ที่บึงพระลานชัยเป็นที่ตั้งของศาลหลักเมืองของจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆด้าน นะครับ ก็เป็นสวนพักผ่อนหย่อนใจของชาวร้อยเอ็ด ผมว่า เรียก ที่ตั้งทำเลได้เหมาะ ด้านนั้นก็เป็นหอโหวด สวยงามมาก ใครมาก็ต้องขึ้นเป็นฮับของร้อยเอ็ดตอนนี้ เมื่อสักครู่ผมอ่านประวัติ บึงพระลานชัยครับ ข้างล่างเขาก็บอกว่า เมื่อก่อนนี้เป็นบึงและเป็นชุมชนที่มีคนอาศัยอยู่มาก่อน แต่ว่ามีการบุกรุก ต่อมา ในสมัยผู้ว่าราชการคนแรกของร้อยเอ็ดนะครับก็ระดมชาวบ้าน มาช่วยกันขุดถึง 50,000 คนนะใช้แรงงานมือครับถ้าพูดอย่างนั้นขุดบึงขึ้นมา ครับ ทางก็จะเป็นศาลาเฉลิมพระเกียรติ ธรรมดานี่คือตัวเมืองร้อยเอ็ด นี่ก็คือศาลหลักเมืองร้อยเอ็ดนะครับ เสาหลักเมืองครับไม่ใช่ศาลหลักเมือง ร้อยเอ็ดยามเย็นนะครับเดี๋ยวออกอย่างนี้ผมจะพาไปเดินหาถนนคนเดินนะครับว่าเป็นยังไง ถ้าใครอยากเห็น ให้ชมหอโหวดชัดๆนะ หอโหวดยามเย็นเป็นประมาณ ก็เมื่อสักครู่นี้ผมว่าจะรอ ดูดาวบนดิน ดูไปมันก็คงไม่สวยครับ เพราะว่ามันระยะใกล้แล้วมันมองเห็นอาคารบ้านเรือนชัดกว่า คำว่าดาวบนดินผมก็เลยไม่อยู่ดู นี่เป็นสภาพข้างล่าง ของบึงพระลานชัยครับ คนก็มาออกกำลังกายเยอะเหมือนกัน ปอดชั้นดีเลยครับสำหรับคนรักสุขภาพ บรรยากาศดีมาก งามบ่หอชมเมืองหอโหวตร้อยเอ็ด น่าจะขึ้นแต่รอบก่อนแล้วครับที่มาแต่ไม่ได้ขึ้น ฝรั่งเยอะเหมือนกันนะ ให้ดูบรรยากาศก่อนจากครับ บึงพระลานชัยร้อยเอ็ดครับพระลานพระลานไม่ใช่พระราน คนมาวิ่งออกกำลังกาย สุดจะเหมาะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงเพียงแค่นี้เนาะบึงพระลานชัย ก็สวยอยู่สำหรับคนไม่เคยมา ก็ดูครับคนที่อยู่ที่นี่เขาก็ธรรมดาชินชา หรืออะไรไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมมาเห็นครั้งแรกผมว่าสวย สวยครับสวย ครับ